สวัสดีครับ ก็ สาธิตโปรแกรมนะครับ ตัวรีวิวสำหรับการกดดูสินค้านะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบทดลอง มา2-3วันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ ตอนนี้ ตัวโปรแกรมได้ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับติดตั้งขั้นตอนการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิม แต่ว่าไอคอนของโปรแกรมมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ การใช้งานโปรแกรมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ลักษณะคล้ายๆกันของโปรแกรมอื่นๆ ที่เคยใช้บริการสำหรับใครที่เคยใช้บริการแล้วนะครับ ก็จะต้องกรอกคีย์นะครับ1เครื่องต่อ 1 คีย์นะครับ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ของโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะมีไอคอนโปรแกรมนะครับที่ใช้รันโปรแกรมเป็นสีส้มๆแบบนี้ แล้วก็ โฟลเดอร์ที่ใช้จัดการเหมือนเดิมนะครับโฟลเดอร์ Asset ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับจะมี 3 ไฟล์หลักๆ ที่จะเกี่ยวข้องนะครับ ที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับ ไฟล์แรกนะครับ URL list นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็น sample URL นะครับ ตัวนี้ก็1 URL ต่อ 1 แถวนะครับ ต้องหลักๆคือรองรับไว้2เว็บนะครับ ก็คือต้องเป็นหน้าตาของ โครงสร้างมี Lazada กับ Shopee นะครับ แล้วก็เว็บอื่นๆ ถ้าคุณต้องการให้แบบมาเพิ่มยอดวิวอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอตัว Shopee นะครับ ก็จะรองรับไว้ 2 แบบอย่างที่บอกคือแบบที่เป็น list แบบนี้ list รวมเลยอย่างนี้ใช่ครับ กับแบบที่เป็นว่าตัวสินค้าเลยก็คือคุณไปเอาสินค้าที่คุณต้องการเพิ่มยอดเนี่ยเก็บเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในไฟล์แยกต่างหาก นะครับกรณีถ้าต้องการเพิ่มยอดของ list รายการพวกนี้เนี่ยคุณก็เอามาใส่แบบนี้เลยนะ มันจะยาวๆไม่เป็นไรก็ให้คิดว่า 1 แถวต่อ 1 URL นะครับ 1 แถวต่อ 1 URL นะ ประมาณนี้ Lazada ก็เหมือนกันนะครับ Lazada ก็ จะต้องเป็นโครงสร้าง list แบบนี้ไปได้แล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ ต้องมีโครงสร้าง list หน้าตาแบบนี้ไม่งั้นมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าโครงสร้างแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ หรืออย่างที่บอกคือก็เปิดไปทีละลิงก์เลย เอาลิงก์ที่ต้องการนะมาใส่นะครับอารมณ์ประมาณนี้ใส่เข้าไป แล้วก็บันทึกแล้วก็ปิดนะครับ ไฟล์ที่ 2 maximum browser นะครับ ต้องการให้เปิดเบราว์เซอร์พร้อมๆกันเนี่ยกี่เบราว์เซอร์นะครับ ก็แค่คิดซะว่า1เบราว์เซอร์ก็คือ 1 ยอดวิวที่จะเข้าไปดูในแต่ละ list สินค้ารายการนะครับ ใน sample เนี่ย สร้างไว้1เบราว์เซอร์คุณอาจจะเป็นประมาณ 3 หรือ 4 หรืออยู่ที่สเปคเครื่องและ CPU ที่จะรองรับไหวนะครับ ก็ผมลองทดสอบประมาณ 3 หรือ 4 เนี่ยก็มันก็ทำงานได้สบายๆนะเครื่องผมนะ เครื่องผมมันจะสเปคประมาณ CPU ที่จริงมัน 3 นะ มันทำงานขึ้นขึ้นลงลง 2.4 standard นะครับ แรมของผมมัน 31 กิกนะครับฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ อินเทอร์เน็ตก็ประมาณของ 3BB อ่ะ มันก็ความเร็วอยู่นะครับ 3-400 ขึ้นไปนะครับเมกนะครับ ผมก็รันพร้อมๆกัน 3-4 เบราว์เซอร์นะครับ ทดสอบ 3 วันนะครับ ก็แก้ไขปรับปรุงจับปรับจูนข้อผิดพลาดจนกว่าจะได้จุดที่นิ่งที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองรันดูสัก3เบราว์เซอร์ก่อน เปิดขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ไฟล์ที่ต้องทำความเข้าใจ อันนี้ผมเซฟก่อนนะ คือไฟล์ proxy นะครับ proxy.text ตรงนี้นะครับ ไฟล์นี้มีความสำคัญยังไงนะครับ ไฟล์นี้มีความสำคัญยังไง ไฟล์นี้จะตั้งค่าได้ 2 แบบนะครับ 2 แบบ ตั้งค่าเป็นขีด dash ๆอย่างนี้นะครับ ระบุเป็นอย่างนี้เลย หรือเป็นเลข 0สำหรับใช้ในกรณีที่นะครับ ใช้ในกรณีที่ สำหรับใช้ในกรณีที่คุณต้องการใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวเข้าไหมคือกรณีถ้าคุณต้องการใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวนะ หมายถึงว่าอินเทอร์เน็ตที่คุณเชื่อมไว้ในสถานที่ที่คุณทำงานนั่นแหละ คุณก็อาจจะกำหนดไว้เป็นขีดหรือศูนย์แบบนี้ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือให้โปรแกรมเนี่ยยึดกับอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้บริการอยู่ณเวลานั้น ไม่ใช้ค่า proxy ไม่มีการมุดเข้า VPN อะไรต่างๆนะครับ proxy คืออะไร proxy คือการสมมติว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยิงออกจากโมเด็มคุณไปใช่ไหม IP ของคุณก็จะมี IP ที่ standard ตายตัวนะครับ แต่ถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ proxy นะครับ proxy เดี๋ยวนี้ผมในโปรแกรมเนี่ยผมได้ไปดึง proxy ฟรีที่เขามีให้บริการอยู่นะครับ2เว็บหลักๆนะครับ เมื่อได้ proxy มาแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการยิงไปหา proxy ตัวนั้นก่อน แล้วถึงจะเข้าไปหาเว็บปลายทางนะครับ เพื่อให้อะไร เพื่อให้ยอดวิวหรือจุดที่เว็บปลายทางเนี่ยรับข้อมูลได้แบบว่าธรรมชาติมากขึ้น คือมีการเข้าชมจาก IP ที่ต่างกันนึกภาพออกไหม ข้อเสียของการใช้การปิด proxy นะ คือใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวข้อเสียนะ คือเมื่อคุณรันอย่างเช่นเว็บLazada เนี่ย เมื่อคุณรันไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดเหมือนกับไอ้ปุ่มสไลด์ทดสอบว่าคุณไม่ใช่บอทซึ่งไอ้ปุ่มสไลด์เนี่ยมันไม่ทำงานในกรณีถ้าเป็นเบราว์เซอร์ที่ control ด้วย Chrome Driver ของโปรแกรมนี้ คือแม้จะเอาเมาส์ไปคลิกสไลด์ก็จะไม่ทำงานทั้งสิ้นนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณใช้ IP เดิมๆ เพื่อยิงเข้าหา list สินค้าของคุณ นั่นเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงพยายามสร้างให้มันมุดเข้าหา proxy นะครับ วิธีการตั้งค่ากรณีถ้าคุณต้องการใช้เฉพาะ proxy ฟรีที่โปรแกรม มีไว้ให้ ซึ่งไอ้ proxy ฟรีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเว็บผู้ให้บริการว่าเขาจะเปิดหรือจะปล่อย proxy ฟรีมาจำนวนเท่าไหร่ โปรแกรมจะทำการดึง proxy ฟรีทุกๆ 5 นาทีนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการดึงตอนที่เข้าโปรแกรม ตอนที่โปรแกรมมันรันครั้งแรก พอดึงรันโปรแกรมครั้งแรกเสร็จปุ๊บนับไปประมาณ 5-6 นาที โปรแกรมจะดึงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไอ้ proxy ไหนที่ดึงได้แล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะเก็บค่าไว้ ส่วนถ้าดึงรอบใหม่ ถ้ามี proxy ที่อื่นที่มีเพิ่มเข้ามา โปรแกรมก็จะเก็บเข้ามาในส่วนของตัวแปรที่อยู่ในโปรแกรม มันก็จะเพิ่มอัตราการIP ได้มากขึ้น แต่ ก็อีกนั่นแหละ มันก็มี proxy ที่แบบว่ามันเป็น proxy ฟรีเนาะ มันก็จะมีโอกาสสูงที่ IP เหล่านั้นมันจะเต็ม limit แล้วอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมเนี่ย เมื่อมันไม่สามารถ connect ได้ มันก็จะปิดเบราว์เซอร์ แล้วก็จะ connect ใหม่ใน IP ใหม่ สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ connect ได้ ไม่รู้จะเจอ IP ไหนละนะ เจอ IP ไหนก็ใช้ IP นั้นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะลดปัญหาในเรื่องของการที่จะเจอ captcha เหมือนกับว่าตัวทดสอบว่าคุณไม่ใช่บอทอะไรเงี้ย มันลดปัญหาได้เยอะจากที่ผมทดสอบมาเนาะกรณีถ้าคุณต้องการใช้ proxy ฟรีให้คุณกำหนดเป็นเลข1นะครับ1เป็นเลข1นะ ในกรณีถ้าคุณต้องการใช้ proxy ฟรีนะครับ ย้ำอีกทีนึงไฟล์ proxy เนี่ย ถ้ากำหนดเป็นเลข0หรือกำหนดเป็นขีดแบบนี้เป็นเครื่องหมายลบ นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องการใช้ proxy คือใช้อินเทอร์เน็ตของคุณเองในการเข้าดู ซึ่งแน่นอนว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกคือรันสักพักมันจะเกิดมันให้เราคลิกกลุ่มสไลด์ซึ่งมันคลิกไปแล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิม และข้อเสีย แต่ว่าข้อดีคือมันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณและเครื่องของคุณ โปรแกรมก็จะทำงานเร็ว เพราะว่าการรับส่งข้อมูลมันเร็วนะครับ แต่กรณีถ้าคุณต้องการใช้ proxy มี 2 แบบอีกนั่นแหละ แบบแรกแบบฟรีก็คือ ให้คุณกำหนดเป็นหมายเลข1นะครับ ก็ให้โปรแกรมไปดึง proxy ฟรีมาเก็บไว้แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือคุณไปซื้อบริการ proxy ของพื้นที่ในประเทศไทยนะ ผมแนะนำให้เป็นพื้นที่เฉพาะพื้นที่ในประเทศไทยหน้าตา proxy เป็นยังไงนะครับผมเปิดให้ดู ผมยกตัวอย่างบางเว็บนะยกตัวอย่างบางเว็บนะครับ เอาเว็บอันนี้ เดี๋ยวนะ มีหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวนะช้าครับหน้าอ้าวอันนี้ คืออะไรเอ่ย อ่ะโอเคมาละหน้าตา proxy เป็นอย่างนี้ครับ คือจะเป็นเดี๋ยวนะผมขอมัน พยายามนี่ THAI คือไอมันจะมี IP นะครับ หน้าตาเขานะ IP แล้วก็ colon แล้วก็ port นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีเว็บที่ให้บริการ proxy เหล่านี้อยู่นะครับ ถ้าคุณแบบต้องการให้ ความเป็นธรรมชาติของวิวยอดวิวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะซื้อเป็น proxy แบบนี้เป็นเหมาจ่ายรายปีอะไรก็ได้ เป็นชุดเป็นชุดนะครับ คุณก็เอา proxy ของคุณเนี่ยมาใส่แล้วก็คั่นด้วยคอมมาแล้วก็เอา proxy ตัวอื่นมาใส่เพิ่มอะไรเงี้ยมีไหมนี่ Thailand นะฮะ เน้นเฉพาะเป็น proxy Thailand นะครับ ผมไม่แนะนำให้เป็น proxy ต่างประเทศ แต่ถ้าลูกค้าคุณอยู่ต่างประเทศนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ หน้าต่าง proxy ก็จะมีเลข IP แล้วก็มีพอร์ต อย่างที่บอกพอร์ตคือต้องคั่นด้วยคอมมาเท่านั้นนะ เท่านั้นนะครับ ผมก็เก็บมานะครับ แต่ว่า proxy เหล่านี้นะถ้าสมมติว่าคุณใช้ proxy ของคุณเองนะครับ คุณต้องมั่นใจว่า proxy เหล่านั้นมันทำงานได้นะครับ ถ้ามันทำงานไม่ได้มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ คือโปรแกรมเนี่ยผมทำรองรับไว้กรณีถ้าโปรแกรมมันพยายามสุ่ม สมมติว่ามันเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา มัน connect รอบที่ 1 มัน connect ไม่ได้ มันก็จะปิดเบราว์เซอร์ แล้ว connect อีกรอบหนึ่งโดยใช้ proxy อื่นรอบที่ 2 แล้วมันไม่ได้ รอบที่ 3 ก็ไม่ได้ รอบที่ 4 ไม่ได้ มันตัวโปรแกรมนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่ามัน ตัวโปรแกรมจะย้อนกลับมาใช้ IP ของเครื่องหรือเราเตอร์ของคุณเอง เป็นค่า default เสมอนะครับ คือยังไงมันก็ต้องทำงานได้แหละโปรแกรมอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ทีนี้จำนวนรอบในการทดสอบเนี่ยในการพยายาม connect เนี่ยตาม proxy ที่คุณมีเนี่ยหรือ proxy ฟรีที่โปรแกรมจะดึงมาเนี่ยมันจะสุ่มตั้งแต่ <coughs> ขออภัยฮะตั้งแต่5ถึง10 รอบนะครับ มันจะสุ่ม ไม่รู้มันจะโดนรอบไหนละหรือมันจะสามารถ connect ได้รอบไหน connect รอบไหนมันก็เอารอบนั้นแหละมาคิดคำนวณแล้วก็เข้าไปดู list สินค้าหรือหน้าเว็บของคุณนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตา proxy นะครับ อย่างที่บอกคือ ตัว proxy จะมีองค์ประกอบอยู่1เลข IP แล้วก็พอร์ตของ proxy นั้นๆนะครับ องค์ประกอบอย่าเอามาเฉพาะเลข IP connect ไม่ได้นะครับ ต้องมีพอร์ตด้วยนะครับ ก็อันนี้เบื้องต้นผมตั้งไว้ที่ 1 นะครับกรณีถ้าคุณมี proxy ของคุณเองเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาตัว list proxy เนี่ยสมมติว่า proxy Thailand แล้วถ้ามีคนบอกว่าซื้อบริการอย่างเช่นผมใช้เป็น Avast นะครับ Avast เนี่ยก็จะมี VPN ตรงนี้มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น IP ซ้ำๆ โอเคไหม มันจะเป็น IP ซ้ำๆVPN นะเป็น IP ซ้ำๆแต่นี่ proxy เนี่ยคือมันจะเป็น มันสามารถที่จะ connect ได้นะครับตาม IP คือมันถ้าเป็นการเพิ่มยอดวิวปกตินะครับ อันนี้คุณอย่าเพิ่งคิดต่อแต่บางคนอาจจะคิดต่อไปถึง AdSense ยอดวิว YouTube อันนั้นไม่ได้นะครับ คือโอเคว่าวันแรกที่คุณใช้ตัวเนี้ยมันอาจจะทำงานได้ยอดวิวมันขึ้นปกติของ YouTube หรือ AdSense นะ AdSense เนี่ยอาจจะโดนบล็อกได้ เพราะว่าเขาสามารถจะ reverse shell ได้หมายถึงว่า reverse ตัว IP มาถึงต้นทางได้นะครับ แต่ว่าการเพิ่มยอดวิวของ TikTok ก็ดี หรือของยอดวิวพวกบล็อกหรือสินค้าใน Marketplace หรืออะไรพวกเนี้ยมันสามารถทำได้กับเทคนิคนี้นะครับ เพราะว่าเขาดูเฉพาะ IP ปลายทางเท่านั้นในการที่จะคลิกเข้าไปดูนะครับ แต่เขาไม่ได้ดูแบบโดยละเอียด แต่ว่ามันก็ต้องทำให้เนียนนิดนึง ถ้ากรณีถ้าเอาไปใช้กับ Facebook อะไรเงี้ย มันต้องระบุด้วยว่า ID Facebook ที่จะใช้ล็อกอิน IP เนี้ยสมมติว่า Proxy เนี้ยอยู่นครสวรรค์ คุณก็ล็อกไว้เลยว่า บัญชี Facebook ที่จะใช้กับพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยขอให้เป็นเซตนี้นะ บัญชี ABC นี้นะถ้าสมมติว่า Proxy นั้นไปโผล่ที่ขอนแก่น ID ที่ล็อกอินอยู่ณเวลาที่เป็นนครสวรรค์เนี่ยให้ เอาไม่ต้องเอามาใช้ก็ให้ไปใช้ ID ที่คุณเซตว่าเออเนี่ยถ้าไปอยู่โซนอีสานหรือขอนแก่นให้ใช้ ID เซตนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการเขียนโปรแกรมอะไรอีกเพิ่มเติมอีก อันนั้นก็ต้องเพื่อความเนียนนะครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า ID A ซึ่งเป็น ID บัญชีของ Facebook เนี่ยอยู่ๆไปโผล่เชียงใหม่อยู่ๆไปโผล่ที่กรุงเทพอยู่อันเนี้ย Facebook เขาบล็อกเลยแบนเลย เพราะว่าถือว่าเป็นการใช้ระบบไม่เป็นธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่กรณีถ้าไม่ได้ยึดว่าจะต้องล็อกอินอะไรพวกนี้มันก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของเว็บที่เขาให้บริการ proxy นะครับ ก็จะมีรายเดือนเดือนละ 300 ดอลลาร์อะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณมีกำลังแล้วก็ต้องการความเนียนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ มันก็มีราคาที่ค่างวดที่สูงพอสมควร เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็แล้วแต่ตัวงานนะเนาะ อันนี้ผมแค่เกริ่นๆไปเฉยๆก็อย่างที่บอกคือ proxy เนี่ยไฟล์เนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึง เดี๋ยวผมทำเป็น PDF ให้ดูอีกรอบว่าตัวแปรไหนแบบไหนในไฟล์เดียวเนี่ยนะมันสามารถกำหนดค่าได้ตั้ง 3 รูปแบบ แล้วก็มีรูปแบบย่อยอะไรอีกอะไรเงี้ย ก็หลังจากที่เรากำหนดค่าต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลารันโปรแกรมนะครับ ครั้งแรกในการรันโปรแกรมโปรแกรมก็จะให้กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ถ้าอีเมลถูกเนี่ย โปรแกรมก็จะให้คีย์หมายว่าคีย์ที่ผูกเอาไว้กับเมลเนี่ยมาเก็บไว้ในเครื่อง หรือคุณจะยึดตามอีเมลที่ผมส่งให้ก็ได้นะครับในที่นี้เนี่ยผมขอรันสัก รันให้ดูนะครับ3เบราว์เซอร์นะ3เบราว์เซอร์ก็ดับเบิลคลิกเลย ตอนนี้กำลังอัปเดตนะครับ ก็การอัปเดตนี้ต้องรอนิดนึงเนาะ เพราะว่าไฟล์เขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็น่าจะประมาณ 90 เมกเลยมั้งนะครับนี่ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้บริการด้วยว่าเร็วแค่ไหนเนาะ ก็ปล่อยโปรแกรมให้อัปเดต ต่อยาวๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้บางเครื่องอาจจะนานนิดนึง บางเครื่องก็เร็วนะครับอันนี้อัปเดตเสร็จแล้วก็โปรแกรมก็จะเริ่มรันนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูสักครู่นะครับ ว่าจะโปรแกรมมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมเคยทดสอบแบบว่าให้โปรแกรมมันคล้ายๆอะไร ทำงานเฉพาะหน้าจอสีดำอ่ะคือซ่อนเบราว์เซอร์เอาไว้นะครับ โดยใช้คำสั่งที่เบราว์เซอร์เขามีให้นะครับ ผลปรากฏว่าหน้าเว็บของ Shopee แล้ว Lazada เขาไม่โหลดนะครับเขาโหลดมาเฉพาะโลโก้ แล้วเขาไม่โหลด list รายการสินค้านะครับ มันมาเฉพาะชื่อร้านชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ มาแค่นั้น แล้วก็ list รายการสินค้าเขาไม่โหลดเข้ามานะครับพอไม่โหลดเข้ามาเสร็จปั๊บมันไม่สามารถ hidden ได้ มันไม่สามารถซ่อนได้นะครับ มัน ผลที่ตามมาก็คือก็ต้องให้เบราว์เซอร์เปิดขึ้นมาจริงๆนะครับ การทำงานถึงจะกลับมาสู่กระบวนการแบบปกติคราวนี้ตอนนี้ขั้นตอนเนี้ย เขากำลังดึง proxy นะครับ ขั้นตอนนี้นะ เพราะผมไม่ได้ระบุ proxy แบบว่า private proxy แต่ผมให้เขาไปดึงจากเว็บฟรี proxy มานะครับ ก็ผมกำหนดไว้ 2 เว็บหลักๆนะครับ เพื่อให้ proxy มีความหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบไป ตลอดว่า proxy เนี่ยซ้ำกันหรือเปล่านะครับ ถ้าซ้ำกันก็ไม่ให้ดึงประมาณนั้นตอนนี้ถือว่าน้อยนะฮะ ปกติจะดึงได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะเริ่ม อันดับแรกเลยในโปรแกรมจะเข้าไปเช็ค IP ก่อนว่า IP มันซ้ำไหมผมไม่ได้เขียนโปรแกรมให้เขาเช็ค IP จากคำสั่ง แต่ผมเข้าเว็บเช็ค IP เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกระบวนการที่ว่า เอ้ย สรุปแล้ว proxy ตัวนี้มันสามารถ connect ได้จริงหรือเปล่า ไปในตัวด้วยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมย้ายหน้าจอสีดำมาลงมาข้างล่างนิดนึง เขาอาจจะทำงานสักครู่หนึ่งครับ ถ้าเนี่ยฮะเขากำลัง connect อยู่ทั้ง3เบราว์เซอร์เลยนะครับ แป๊บหนึ่งแหละถ้า connect ไม่ได้เขาจะปิด เห็นไหมฮะ ปิดไป แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ละเบราว์เซอร์จะทำงานอิสระจากกันนะเขาจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกัน ไม่ได้ว่ารอให้เบราว์เซอร์ตัวที่ 1ทำงานเสร็จก่อน เบราว์เซอร์ที่ 2 จะทำงานตามอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ละเบราว์เซอร์ทำงานอิสระนะครับเบราว์เซอร์ไหน connect ได้ก่อนนะครับเขาก็จะทำการนับ list สินค้านะครับเบราว์เซอร์ไหนที่ connect ยังไม่ได้เขาก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ ตามวน loop ตอนนี้เขาวน loop เนี่ยสูงสุดคือ 9 รอบ ถ้า 9 รอบไม่ได้ก็จะกลับเข้าสู่โหมดในการใช้อินเทอร์เน็ตของคุณเองที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้โมเด็มนะครับที่คุณเชื่อมต่ออยู่ณตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เขาจะพยายามเชื่อมต่อนะครับแต่ละเบราว์เซอร์นะสังเกต AC1 AC3 AC2 เห็นไหมแต่ละสถานะจะบอกว่าเบราว์เซอร์1เบราว์เซอร์2เบราว์เซอร์3เนี่ยกำลังเชื่อมต่อ proxy ตัวไหนอยู่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะสุ่มๆขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเรา run ไปเรื่อยๆเนี่ยอีก 5 นาที ตัวโปรแกรมจะทำการดึง proxy อีกรอบหนึ่งเพราะว่า proxy ฟรีเนี่ยมันจะไม่ได้ตายตัว มันจะมาเยอะมาน้อยอะไรขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นมันมี proxy ฟรีอะไร มาปล่อยเขาปล่อยมาให้เราบ้างนะครับ แต่แนะนำว่าไอการใช้ proxy ฟรีเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณจะดัดแปลงนะแนะนำว่าอย่าใช้กับ การเชื่อมต่อที่ต้องล็อกอินนะครับไม่แนะนำนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่ปล่อย proxy ฟรีเนี่ยเขาเป็นใครนะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเบราว์เซอร์ที่2เนี่ย5รอบแล้วเบราว์เซอร์ที่2 5รอบแล้วเบราว์เซอร์ที่ 1 4 รอบนะครับเบราว์เซอร์ที่ 3 5 รอบแล้ว5ใน 9 นะครับ ไม่รู้ว่าสามารถ connect ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ผมอยากให้เห็นนะว่าเขา connect ได้นะครับ เพราะว่าคุณจะได้เห็นกระบวนการทำงานจริงๆนะครับ เพราะว่าเครื่องผมเนี่ยอินเทอร์เน็ตของผมเนี่ยมันทดสอบมา 2 วันแล้วอ่ะอย่างนี้อย่าง proxy เบราว์เซอร์ที่ 3 มั้ง 3 หรือเปล่า เชื่อมต่อได้นะครับอันนี้กลับมาที่เชียงใหม่แล้วครับ เพราะว่านี่เป็นผมอยู่ลำพูนเนาะแต่ว่าเขาเชื่อมต่อไม่ได้เขากลับมาที่เชียงใหม่ใช่หรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ proxy นะครับ เชื่อมต่อผ่าน proxy นี่แสดงว่าเชื่อมต่อได้นะครับ ไปโผล่ที่เชียงใหม่นะครับ กรณีเชื่อมต่อได้เห็นไหมเขาก็จะทำงานของเขาไปนะครับ ส่วนอีกเบราว์เซอร์หนึ่งยังเชื่อมต่อไม่ได้ครับเบราว์เซอร์ที่2นี่ยังโหลดอยู่นะครับ ยังโหลดอยู่ น่าจะเป็น proxy เดียวกันมั้งนะการดูก็จะทิ้งเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติโปรแกรมที่ผมทำนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่าผมไม่รับทำโปรแกรมแบบว่าปั๊มแบบรวดเดียวไปทรมานเซิร์ฟเวอร์เขาอันนี้ผมไม่รับทำเลยนะครับ เพราะว่ามันดูไม่เนียนนะครับ แล้วก็เหมือนไป DDoS เขาอะนะครับไม่ work นะครับทำให้ระบบเขาเสีย แล้วก็ถ้าระบบเขามีการผันผวน หรือมีการ เขาตรวจสอบว่ามีการ DDoS หรือไปยิงระบบเขาเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เราเข้าถึงได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยดังนั้นการทำแบบนี้ผมว่าทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดจะดีนะครับนี่คืออีกกรณีหนึ่งคือกรณีการเชื่อมต่อผ่าน proxy บางทีมันก็จะ connect ได้ไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวโปรแกรมจะปิดแท็บแล้วก็ไปเปิด list รายการ ซึ่ง แน่นอนว่าก็จะทำให้ list รายการหรือยอดวิวมันดูเป็นธรรมชาติเพราะแต่ละ list รายการเนี่ยมันจะมียอดวิวที่ไม่เท่ากันนะครับยอด list รายการไหนที่สามารถเชื่อมต่อได้ connect ได้เขาก็จะ นับหรือเขาขึ้นแต่ผมอย่างที่บอกคือผมไม่เห็นระบบหลังบ้านนะเนาะว่า ยอดวิวมันขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับหน้าจอสีดำนะครับตอนนี้เนี่ยเบราว์เซอร์ที่3เนี่ย connect ลิงก์นี้อยู่แล้วก็ connect ด้วย IP นี้นะครับแล้วก็สถานะตอน IP เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับพอถ้า connect ได้เงี้ยเขาก็จะ scroll ดูไปเรื่อยๆนะครับแต่ไอตัวเบราว์เซอร์อีกเบราว์เซอร์หนึ่งยัง connect ไม่ได้นะครับ7รอบแล้วเบราว์เซอร์ที่2นะ7รอบแล้ว7รอบแล้วเบราว์เซอร์ที่2ครับรอบที่8แล้วเบราว์เซอร์ที่2ครับยัง connect ไม่ได้เบราว์เซอร์ที่2เดี๋ยวพอดีเลยจะให้เห็นด้วยนะครับ เบราว์เซอร์ที่2ได้แล้วฮะ รู้สึกจะเป็น IP ของส่วนตัวนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับอ๋อไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้เนาะเพราะว่ายังไงคุณก็รู้อยู่ดี <laughs> นะครับก็เชื่อมต่อด้วย proxy นะครับนะเชียงใหม่เหมือนกันแต่ IP คนละ IP เห็นสังเกตไหมเชียงใหม่เหมือนกันนะครับแต่ละ IP แต่คนละ IP นะครับเบราว์เซอร์นี้กับเบราว์เซอร์นี้เนี่ยเบราว์เซอร์ที่1ตัวเนี้ยเบอร์3ที่4 1กับ3เนี่ยเชื่อมต่อ IP เดียวกันส่วนอีกเบราว์เซอร์หนึ่งเชื่อมต่อจากอีก IP หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้เขาจะโปรแกรมก็จะไล่จนครบทุก list นะครับกรณีถ้าไม่มีหน้าถัดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะ ทำการ สลับไปอีกเว็บหนึ่งนะครับไปเว็บหนึ่งตาม list URL ของเว็บ Lazada ป่ะ list URL ที่2นะครับขึ้นอยู่กับ URL ที่คุณกำหนดไว้แหละเนาะหนึ่งเว็บเนี่ยเขาจะทำการเชื่อมต่อ proxy ใหม่นะครับเขาจะไม่ได้ว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็ใช้ดูเว็บ Shopee เสร็จไปเว็บต่อไปเป็น Lazada เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้ proxy ตัวนี้นะเขาจะสุ่มใหม่นะครับสุ่มใหม่นะครับก็จะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนตรงนี้มาให้ดูแล้วกัน ตัวนี้นะครับผมขอเบลอไว้สักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมี IP บาง IP ที่ผมครับผมก็การทำงานก็จะประมาณนี้เนาะโปรแกรมก็จะไล่ดูไปเรื่อยบางอันก็ดูได้บางอันดูไม่ได้บางอันอันไหนดูได้เขาก็จะค่อยๆสไลด์ดูอันไหนดูไม่ได้อย่างเงี้ยเขาจะพยายามโหลดอยู่เขาจะทดสอบโหลดประมาณ 3-4 รอบนี่แหละ reload reload อย่างนี้ตัวเนี้ยเห็นไหมเขากำลัง reload อยู่นะครับเขาไม่ใช่ว่าไม่ได้ปุ๊บเขาจะไม่พยายามเห็นไหมเขาพยายาม reload อยู่นะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเขาก็จะปิดแท็บนี้แล้วก็ไปดู list รายการถัดไปประมาณนี้นะครับตัว อันนี้คือเส้นทางโปรแกรมที่วางไว้นะครับนี่เห็นไหมโหลดได้แล้วเห็นไหมพอโหลดได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มไล่ดูแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ผมต้องอธิบายเพิ่มสังเกตว่า นี่รายการมันไม่มีรูปภาพอันนี้ผมพยายามผมติดตั้ง plugin ตอนที่เปิดเบราว์เซอร์เนี่ยติดตั้ง plugin Block Image เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ให้เขาเรียกอะไรนะประหยัดการโหลดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้หน้าเว็บเขาสามารถโหลดได้เบาที่สุดเพราะว่าการใช้ฟรี proxy เนี่ยข้อเสียที่สุดก็คือ ปริมาณหรืออัตราการโหลดมันน้อย มันน้อยปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปโหลดทั้งวิดีโอทั้งรูปภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักหนักมากๆนะครับสำหรับการใช้ free proxy ดังนั้นอันไหนที่ประหยัดได้ผมก็พยายามจะเอาออกที่สุดจริงๆผมอยากเอา JavaScript ออกด้วย แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะไปมีผลกระทบต่อการนับ list นับเขาอะไรของเขาอ่ะของเว็บเขานะครับมันไม่มีผลกับเว็บเขาหรอกแต่ว่ากรณีบางอย่างเนี่ยเขาพยายามเก็บ tag ว่าเราพฤติกรรมการใช้งานของเราเนี่ยดูสินค้าชิ้นไหนอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละนะครับเพื่อให้เว็บเขาสามารถเก็บ log ได้อะไรเงี้ยดังนั้นผมก็เลยเอาบล็อกแค่ว่ารูปภาพออกนะครับตรงนี้ก็เลยรูปภาพก็จะไม่เห็นนะครับแต่ยอดวิวขึ้น ผมเชื่อว่าขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการดูจริงๆนะครับเป็นการดูจริงๆนะก็จะประมาณนี้นะครับระยะเวลาการดูการสไลด์หรือการ scroll พวกนี้มันก็จะไม่เท่ากันนะ บางทีก็ scroll นิดเดียว บางทีก็ scroll เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของเว็บ Lazada เนี่ยเขาจะซีเรียสนิดนึงกรณีถ้า IP เดียวกันเนี่ยไล่ดูทุกสินค้าเลย แป๊บหนึ่งก็จะขึ้นเป็นให้เราสไลด์ captcha ซึ่งไอ้ตรงนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีการสไลด์ captcha โปรแกรมก็จะทำพยายามข้ามไปนะครับ อันนี้แก้ไม่ได้นะครับ พยายามแก้แล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นเบราว์เซอร์ทดสอบเนาะมันก็จะ ไม่ใช่เบราว์เซอร์จริงนะครับกรณีถ้าเบราว์เซอร์จริงเนี่ยมันสามารถสไลด์แล้วก็สามารถดูต่อได้ แต่เบราว์เซอร์ทดสอบเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ หรืออาจจะทำได้ก็ได้แต่ผม skill อาจจะยังไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็ขอรีวิวการทำงานเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมขอส่งงานเลยแล้วกันเนาะก็อย่าลืมก็ประมาณว่ามีคู่มือแบบ PDF ด้วยก็อยากดูความหมายซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าแต่ละไฟล์ความหมายคืออะไรและตั้งค่ายังไงก็ลองไปดูใน PDF ได้นะครับ ไปแล้วครับผมไปแล้วสวัสดีครับ